สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเกมแล้วกรุงไทยแอกซ่าสั่งฟันตัวแทนขายประกันส่ง SMS เย้ยลูกค้ากรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่ามีตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนส่งข้อความมาหาหลังจากโทรมาขายประกันความว่าบัตรทองเตียงสนามรออยู่พร้อมเรียกร้องให้บริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนออกมาชี้แจงในเรื่องดังกล่าวซึ่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนออกมาชี้แจงผ่านกรุงไทยแอกซ่าไลฟ์ความว่าบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนขอเรียนชี้แจงกรณีเหตุการณ์การปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมของตัวแทนบริษัทได้ทราบถึงเหตุการณ์และการกระทำของตัวแทนที่กระทำการไม่เหมาะสมทางนี้ทางบริษัทต้องขออภัยเป็นอย่างสูงกับเหตุการณ์ดังกล่าวโดยทางบริษัทมิได้เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้วซึ่งพฤติกรรมของตัวแทนคนดังกล่าวซึ่งพฤติกรรมของตัวแทนคนดังกล่าวขัดต่อจรรยาบรรณจริยธรรมทางธุรกิจและมาตรฐานการให้บริการที่บริษัทมุ่งมั่นยึดถือมาโดยตลอดบริษัทจึงได้ดำเนินการให้ตัวแทนผู้นั้นพ้นสภาพจากการเป็นตัวแทนของบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วบริษัทต้องขออภัยท่านมาณโอกาสนี้พร้อมขอยืนยันว่าบริษัทยึดถือปฏิบัติและให้ความสำคัญต่อลูกค้าทางด้านจรรยาบรรณและมุ่งมั่นให้ความคุ้มครองพร้อมมอบการบริการอย่างดีที่สุดเสมอมาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ